ประกาศสำนักพระราชวังเรื่องสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงสวรรคต ตามที่คณะแพทย์ผู้ถวายการรักษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิตพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงได้ขอพระราชทานกราบบังคมทูลเชิญสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิตพระบรมราชิน,นีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเสด็จพระราชดำเน,นินไปประทับที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาติไทยตั้งแต่วันที่7กันยายนพุทธศักราช2562เพื่อติดตามพระอาการทางระบบต่างๆความทราบทั่วกันแล้วนั้น ในช่วงที่ประทับที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาติไทยสมเร็จพระนางเจ้าสิริกิตพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงพระประชวนหลายครั้งและคณะแพทย์ตรวจพบความผิดปกติทางระบบต่างๆทําให้คณะแพทย์ต้องถวายการรักษาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่วันที่17ตุลาคมพุทธศักราช2568 สมเด็จพระนางเจ้าศิริกิจพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงพระประชวรจากภาวะติดเชื้อในกระแสพระโลหิตแม้ว่าคณะแพทย์จะถวายการรักษาอย่างสุดความสามารถแล้วแต่พระอาการสุดหนักลงตามลำดับถึงวันศุกร์ที่24ตุลาคมพุทธศักราช2568เวลา21นาิกา21นาทีสเสด็จสวรรคต ณโรงพยาบาลจุลาลงกรณ์สภากาชาติไทยด้วยพระอาการสงบสิริพระชนมพรรษาปีที่93พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชอง์การโปรดกล้าโปรดกระหม่อมให้สำนักพระราชวังจัดการพระศพถวายพระเกียรติยศสูงสุดตามราชประเพณีประดิษฐานพระศพณพระที่นั่งดุสิตมหาปราศาสตรในพระบรมมหาราชวัง ทรงพระกรุณาโปรดกล้าโปรดกระหม่อมให้พระบรมวงศานุวงศ์และค่าทูลละอ,องทุลีพระบาทในราชสำนักไว้ทุกถวายมีกำหนดหนึ่งปีตั้งแต่วันสวรรคตเป็นต้นไปสำนักพระราชวัง24ตุลาคมพุทธศักราช2568